ให้เงินสำหรับช่วย ถ้าเราเห็นว่าปีไหนน้ำไม่ท่วมอะไรก็ส่งเสริมให้เขาทำกินได้ โดยที่ใช้น้ำจากคลอง
กับผมพันเอกนพดล ละวีวันผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตามที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 ได้เล็งเห็นความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ประสบปัญหาด้านการประกอบอาชีพนั้น จึงได้จัดเจ้าที่เข้าทำการสำรวจ และดำเนินการส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับประชาชนในการดำเนินชีวิต โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขในครอบครัวและสามารถขยายผลให้กับสังคมได้ต่อไป ทางหน่วยจึงได้คัดเลือกครอบครัวของนายรวยแก้วสะอาด และเข้าไปดำเนินการส่งเสริม เนื่องจากนายรวยมีความขยันมุ่งมั่น แต่ขาดทุนทรัพย์ ในการประกอบอาชีพและมีความสนใจในการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
สวัสดีครับ ผมนายรวยแก้วสะอาดครับ
ค่ะสวัสดีค่ะฉันนั่งวรรณาชื่อฤทัยค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 26 หมู่ 7 ตำบลสองพี่น้อง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีจ้า วันนี้จะมา พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริจ้ะ จากเดิมที่ว่ามีอยู่นะ ครอบครัวของฉันน่ะยากจนนะจ๊ะไม่มีที่ทำกินแต่ว่าไม่มีโทรศัพท์ที่จะทำการเกษตรไม่มีน้ำทำกิน ไม่มีน้ำทำการเกษตรทำแต่ไร่สับปะรดอย่างเดียว แต่พอมามี หน่วยทหารนปคเนาะ13แก่งกระจาน ได้มาส่งเสริมทำการสนับสนุนขุดลอก น้ำให้ขุดสระให้แล้วก็มีการ ปลูกให้ ต้นไม้แล้วก็ มีต้น พวกไม้ผลแล้วก็หน่อกล้วยแล้วก็อีกหลายๆอย่างแล้วก็มีการส่งเสริมให้เลี้ยงไก่ ปล่อยปลา แล้วก็ปลูก พืชผสมผสานนะจ๊ะ ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีการ มีรายได้เพิ่มแล้วก็ต่อยอด ทำได้มีกินแล้วก็ต่อยอดเพิ่มไปเรื่อยๆจ้ะ ในไร่ก็จะมีปลูกถั่วบ้างพริกบ้างแล้วก็จะมี พวกฝรั่งที่ไม้ผล มีมะม่วงมีขนุนที่ทางหน่วยส่งเสริมให้มีไผ่ตรง แล้วก็อีกหลายๆอย่างอะจ้ะที่นำมาให้อะจ้ะให้กับครอบครัวของ นายรวยเนี่ยจ้ะครอบครัวฉันเนี่ยแหละจ้ะ ให้มีความอยู่ดีกินดีขึ้นแล้วก็มีการเก็บไข่ขายให้เพื่อนบ้านบ้าง แล้วจ้ะลดต้นรายจ่ายมีรายได้เพิ่มขึ้นมา ก็ เก็บถั่วปลูกถั่วปลูกมะละกอในสวน เพิ่มรายได้ พอมีพอกิน เริ่มจะพอมีพอกินนะคะ แล้วก็มีความสุขจ้ะจากที่ว่าทางหน่วยนปค13ทางหน่วยงาน มาให้การสนับสนุนให้ความรู้ให้แนวทางให้แนวคิด ส่งเสริมให้มีอาชีพ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะจ๊ะมีความสุขจ้ะมีความสุขมากจ้ะ
รายได้นี้ได้มีตัวยืนยันไหมฮะ
จ้าแล้วจ้ามีการจดบัญชีครัวเรือนไว้จ้ะฉันก็ทำแบบไว้ ทีแรกก็ทำไม่เป็นแต่ว่า มี ทางหน่วยเขาก็สอนว่าเจ้าจะต้องทำแบบไหนจดแบบไหนอะไรแบบไหนเงี้ยจ้ะ ก็มีการจดบันทึกบัญชีครัวเรือนทุกเดือน มีรายได้รายจ่าย มีรายได้จากการขายกล้วยบ้างแล้วก็ปลูกพริก อะไร รายได้จากการ เก็บของในไร่ขายอะจ้ะ ก็ บางเดือนก็ได้บางเดือนก็ไม่พอเพราะว่ารายจ่ายมันเยอะอะจ้ะซื้อน้ำมันสูบน้ำบ้างอะไรบ้างอะจ้ะ แล้วก็นี่คือรายได้ที่ได้ก็คือจดไว้ <laughs> มีใบบิน จ้ะ แล้วรายได้จาก ทางหน่วยเขาให้มาก็จดไว้จ้ะ จะเป็นผลผลิตจากที่ เก็บไข่ได้มั่ง แล้วก็ ขายกล้วยได้มั่งก็ประจำเดือนก็จะจดไว้ทุกอย่างอะจ้ะจดรายละเอียดไว้เราจะได้รู้ว่า ขาดทุนเท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่จ้ะ จ้ะเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวจะพาไปดูสิ่งที่ว่าฉันทำอ่ะจ้ะว่า เป็นยังไงไปดูกันจ้ะ จ้ะวันนี้จะพาไปเก็บไข่กันจ้ะ ตามมาเลยจ้ะ จ้ะเนี่ยจ้ะเดี๋ยวพาไปเก็บขอหน่อยนะจ้า ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยดิ อันนี้เลี้ยงไก่มา13ตัวจ้ะเก็บได้วันละ13ตัวเอ้ย13ลูก13ฟอง ตัวนี้ได้ลูกหนึ่ง จ้ะที่นี่ปลูกพืชผสมผสานค่ะมีกล้วยมีมะนาวแล้วก็ ปลูกพริกแซมระหว่างกลาง นี่คือพริกเหลืองพัทลุง ได้พันธุ์มาจากทางใต้ เหลืองพัทลุง ราคาแพงมากโลละ200 ฟา ไผ่ตรงนี่ได้หน่วยทางหน่วยนพค13ได้ส่งเสริมให้มาปลูกจ้ะ กล้วยที่ทางหน่วยนพค13ได้เอามาให้ ตอนนี้ก็พร้อมตัดแล้วค่ะ ถ้า ขายไม่หมดก็เอาไปทำกล้วยฉาบกล้วยตาก ชีวิตหลังจากที่ว่า ปลูกพืช เกษตรผสมผสาน เศรษฐกิจพอเพียง ที่ทางหน่วยนพค.13ได้มาให้การสนับสนุน ก็ได้มีความ มีความอยู่ดีกินดีจ้ะมีรายได้เพิ่มขึ้นมีความสุข ก็ขอขอบคุณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่13ที่ให้การสนับสนุนทำให้ชีวิตของฉันและครอบครัวมีความสุข มีชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้ขอขอบคุณมากค่ะ